โอเคโชคดีโชคดี
อยากมาหาอยากให้มาดู
จริงหรือปลอม จริงไม่จริง อยากมาดูว่าของจริงหรือเปล่ากูไม่รู้จริงหรือปลอมไอ้เหี้ยกูก็เป็นกูอย่างเงี้ย เรียกกูขาวเลยกูอยากเรียกนะไป ทำบุญหรือจะเก็บกลับบ้านอ่ะไม่เอาแล้วเอาโชคดีขอบคุณมากไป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 
ไม่มีอะไร
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเอาไปมึง อยากรู้ว่าของจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูเป็นของจริงหรือของไม่จริงหรอกไอ้ห่ากูรู้ว่ากูเป็นกูแล้วแหละ
เดี๋ยวดู ถึงกลับมาอยู่ในคลิปเลยรู้เลยนี่จริงไม่จริง
เอาอะไรเนี่ยฮะ เอา แม่อะไร แม่อุมา
รัศมี
ของรัศมีเหรอ ไม่รัศมีท่านี้เหรอ
เขามีทั้งกาลีทั้งหลายปางหรือเปล่า
อ๋อมีอะไรปางเหรอเอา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 ดูแลดีหรือยังล่างน่าจะรู้เรื่องอยู่หรือมั้งนะถึงมาเยี่ยมเยียนกันมันอยากมาลองล่างมันนะอีห่าว่ากูของจริงของปลอมรู้ป่ะมันรู้แล้วแหละเข้าใจป่ะตอนแรกบอกว่าอุ้ยไปกลับก่อนนะเออ รู้ป่ะ กูไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่หรอกของพวกเนี้ยรู้ป่ะ
พ่อก็กินเหรอ
เดือนนึงกูรับไปสองครั้งนะนะเอา ผมมาหากันนะเยี่ยมกัน เอาไป ไปไปดูนะไปดูที่มึงเอา
อ่ะไป จ้ากลับแล้วค่ะ
ได้ ได้เรื่องนี้เหรอ